สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม36ตัวละครเซิร์ฟของ GM ต้นพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้ก็มีคลิปดีๆมา ฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ยังเดี๋ยวแก้นี้ก่อน <laughs> ลืม นะครับ เปลี่ยนลูก ใหม่ ได้ ดัง ใจ นึก พอดีเพิ่งทดลองทำนะครับพอดีเห็นงงๆอยู่ ใน ค่ายทหารพอดีไปเปลี่ยนลูกแล้วนะครับก็เลยลอง ผิดลองถูกดูลองเล่นๆดูแล้วมันได้มานะครับก็เลยเอา ข้อมูลตรงนั้นมาทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีความ กังวลมีความแบบไม่พร้อมในการหาลูกนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับมาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนคนไหนที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลูก จาก ไม่ว่าจะเป็นลูก2ขานะครับหรือว่าลูก4ขา ให้ เป็น นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับคือทำได้ง่ายนิดเดียว นะครับด้วยการที่ เรา มีป้ายนะครับ ถ้าเรามีลูกที่เป็นดาวแดงนะครับคือแพทล่าสุดของเกมตัวนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ทำให้คนเล่นนั้นมีความง่ายขึ้นแค่เรามี ป้ายนะครับมีป้าย เทียบแท้ นะครับถ้าเรามีป้ายเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน ทหารเราได้เลยนะครับแต่ต้องเป็นป้ายดาวแดงนะครับป้ายดาวแดงแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนทหาร นะครับเป็นที่ขึ้นมาเนี่ย นะครับพวกนี้ได้เลยนะครับสมมติว่า2ขานะครับเป็นทวนเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นง้าวเหล็ก เปลี่ยนเป็นกระบี่หนักเปลี่ยนเป็นกระบี่นะครับที่เป็นเพศชายนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกตัว ไล่แต่จากเถื่อนค้อนศึกถ้า เราล่าบอสเนี่ยบอสเป็น สมมติว่าทวนในแพ้ทางนะครับเราก็เอาเปลี่ยนเป็น กระบี่หนักเนี่ยไปล่าบอสแทนได้เลยนะครับ ผมก็เลยจะสมมุติ <laughs> นี่คือผมเนี่ยตั้งใจไว้ ว่าจะซื้อเนี่ยว่าจะรับที่ตลาดนะครับว่าจะรับที่ตลาดผมอยากได้พลองเพราะว่าผมยังไม่เคยมีขององครักษ์เลยนะครับ ก็เลยอยากได้ แต่นะครับคือข้อที่จะเปลี่ยนได้นะครับผมยังไม่มีพองรักข้อที่จะเปลี่ยนได้ในทหารเนี่ยทุกตัวนะครับต้องเลเวล175นะครับอันนี้ถ้าเป็นเลเวล169เนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับเปลี่ยนไม่ได้แต่ถ้าเป็นเลเวล175เนี่ยถึงจะเปลี่ยนได้นะครับก็เปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมกันเลยปั๊บเห็นไหมครับ ผมก็จะได้พลอง เนี่ยนะเปลี่ยนจากนางระบำเนี่ยก็คือถ้าเป็นผู้หญิงนะครับเขาก็จะ เป็นผู้หญิงก็จะมีมาให้กี่อย่างนี่นะครับผู้หญิงนี่นะครับ นางร้องแล้วก็ นักลอบสังหารนะครับแต่จะตัวเองเนี่ยเป็นนี่นะครับก็จะมี ธนูจะอยู่ในส่วนนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกนี้จะไม่มีธนูนะครับ แต่ธนูจะอยู่ในพวก เนี่ยนะครับจะเป็นในพวกผู้หญิงนะครับจะมีธนูได้เป็นหน้าไม้ได้นะครับเพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางตอนนี้ผมได้แล้วนะครับผมต้องมาปั้นพวกนี้อีกนะครับ2ตัว3ตัวนะครับให้มาเป็นเลเวล175ถึงจะได้นะครับพองเพิ่มมาอีกนะครับอยากได้สัก4ตัว5ตัวนะครับเอาไว้เดินตลาดสวยๆไหนที่เป็นสิ่งสวยงามก็มุกก็มิเพื่อนๆเนาะนะครับก็ว่ากันไป นะครับอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนยังได้เงาเหล็กนะครับเพื่อนก็หาป้ายเงาเหล็กมาใส่นะครับอยากได้กระบี่หนักเพื่อนก็หาป้ายกระบี่หนัก152ที่เป็นดาวแดงแต่เป็น175นะครับตามเวลถึงจะเปลี่ยนได้แต่ไคลแม็กอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆนะครับไคลแม็กอยู่ตรงนี้ ผมมีม้าธนูเทพแต่ผมไม่ได้ใช้ แต่ผมมีป้ายม้าขวานเอาไว้ล่าบอสนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับที่โชคดีเปิดสุ่มได้ป้ายช้างเนี่ยสามารถเปลี่ยนนะครับลูกที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย ให้กลายเป็นลูกที่เราต้องการได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างจักรพรรดิหมาป่า เสือนะครับม้าขวานแต่ผมจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้วอหลังๆมาไม่ได้วอแล้วนะครับปั้นไว้แล้ว175ผมก็จะเปลี่ยนเป็นม้าขวานนะครับปั๊บเห็นไหมนะครับจากม้าธนูเทพก็จะเปลี่ยนเป็นม้าขวานเราถ้ามีป้ายม้าธนูเทพเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากม้าขวานเนี่ยกลายมาเป็นม้าธนูเทพได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลยสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนลูกให้เป็นสายที่เราต้องการนะครับผมก็ประหยัดไปเยอะเลยว่าจะรับตัวละ 10M แต่คงไม่มีคนขายผมหรอก <laughs> นะครับเดี๋ยวผมไปปั้นนะครับก็เลยเห็นก็เลยไปปั้นนางระบำเอานะครับปั้นนางระบำเอานะครับให้กลายเป็นตัวนี้นะครับสัก 3-4 ตัวอาจจะเปลี่ยนธนูนี่แหละครับธนูผมหลายตัวอยู่นะครับไม่ได้ใช้หน้าไม้ก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าทำสวยๆอยากดูวิ่งตามท้องตลาดเฉยๆนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาเป็นพอง นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนคนไหนนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรมาฝากนะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับไปด้วยกันนะครับจะได้มีความสุขเล่นกันเยอะๆนะครับเกมสามก๊กออนไลน์เซิร์ฟของเกมต้นนะครับยิ่งเพื่อนเยอะก็ยิ่งมีความสุขนะครับกินคนเดียวท้องแตกเด้งดังคนเดียว ไม่มีเพื่อนเหงานะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวเนาะนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ